ในระบบสุริยะของเรามีดาวเคราะห์ที่เล็กที่สุดและอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดนั่นคือดาวพุธ สวัสดีครับผมเด็กห้องเก้าจะพาไปรู้จักกับดาวเคราะห์ที่น่าสนใจดวงนี้กัน ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์หินที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สี่พันแปดร้อยแปดสิบ กิโลเมตร หรือเพียง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของโลก มันเป็นดาวเคราะห์ที่ไม่มีชั้นบรรยากาศที่หนาพอไว้ปกป้องอุกกาบาตทำให้พื้นผิวเต็มไปด้วยหลุมอุกกาบาตคล้ายกับดวงจันทร์ของเรา เนื่องจากดาวพุธอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มาก มันใช้เวลาเพียง แปดสิบแปด วันของโลกในการโคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบ แต่การหมุนรอบตัวเองกลับใช้เวลานานถึง ห้าสิบเก้า วันของโลก นั่นหมายความว่าบนดาวพุธหนึ่งวันจะยาวนานเกือบสองในสามของปี แม้ดาวพุธจะอยู่ใกล้โลกกว่าดาวเคราะห์อื่นหลายดวง แต่มันเป็นหนึ่งในดาวเคราะห์ที่สำรวจได้ยากที่สุด ปัจจุบันมีเพียงสองภารกิจที่เคยสำรวจดาวพุธอย่างใกล้ชิด ได้แก่ Mariner สิบ ที่เดินทางไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ และ Messenger ของ NASA ที่โคจรรอบดาวพุธในปี สองพันสิบเอ็ด จนถึงปี สองพันสิบห้า นอกจากนี้องค์การอวกาศยุโรปและญี่ปุ่นกำลังมีภารกิจ เบปิโคโพลัมโบ ที่มีกำหนดจะถึงดาวพุธในปี สองพันยี่สิบห้า ดาวพุธยังมีข้อเท็จจริงที่น่าสนใจอีกมาก เช่น ดาวพุธใกล้ดวงอาทิตย์มาก แต่ดาวศุกร์กลับเป็นดาวเคราะห์ที่ร้อนที่สุดในระบบสุริยะ เนื่องจากมีชั้นบรรยากาศหนาทึบที่กักเก็บความร้อน นักวิทยาศาสตร์พบหลักฐานว่ามีน้ำแข็งอยู่ที่ขั้วเหนือและขั้วใต้ของดาวพุธในเงามืดของหลุมอุกกาบาต ซึ่งไม่เคยโดนแสงแดดมาก่อน ดาวพุธมาจากเทพเจ้าโรมัน ผู้เป็นเทพแห่งการสื่อสารและการเดินทาง สะท้อนถึงความเร็วในการโคจรรอบดวงอาทิตย์ของมัน ดาวพุธอาจเป็นดาวเคราะห์ที่เล็กและดูไม่ซับซ้อนเท่าดาวดวงอื่น แต่ความลึกลับของมันยังคงเป็นที่น่าสนใจสำหรับนักวิทยาศาสตร์ และยังมีอะไรอีกมากมายที่รอการค้นพบ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ